เดี๋ยวขออนุญาตก่อน
ทำด้วยเหรอใช่ไหม ยัง
ประชุมก่อนค่ะ
ขอดูก่อนเป็นไง
ข้างหลังไม่กระพริบเฉยถ่ายวิดีโออันนี้
อย่าเพิ่งถามเรื่องจอจานนะเดี๋ยวกระเด็นกระเด็นกระดอนไปสองข้าง
ในสุดท้าย
โอเคโอเค
พี่ต่อคะสรุปวันนี้มีความคืบหน้าเห็นบอกว่าจะมีความชัดเจนเรื่อง3นายตำรวจที่บกพร่องสรุปแจ้งข้อกล่าวหา157หรือยังคะ
วันนี้มติที่ประชุมนะครับได้ถกเถียงกันเรื่องนี้ ตรงได้ข้อสรุปแล้วว่านะครับ จะมีการ ตั้ง วินัยร้ายแรงนะครับ ทั้ง3คนนะครับส่วนละเมิดเนี่ยเดี๋ยวให้คดีตรงนี้ จบไปก่อนนะครับ ในส่วนของการดำเนินการเรื่องมาตรา157นะครับ ในมติที่ประชุมเนี่ย มีการแจ้ง เดี๋ยวตำรวจน้ำเนี่ยจะมาร้องทุกข์แจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่2คนนะครับส่วนสารวัตรเนี่ย จะ ไม่เข้าข่ายตรงนี้นะครับก็เป็นวินัยร้ายแรง นะครับ
เดี๋ยวก่อนฮะ
ยัง
เอาชัดๆสองท่านที่โดน วินัยร้ายแรง157นั่นก็คือชั้นประทวนใช่ไหมฮะ
ชั้นประทวนที่เฝ้าเรือ
ที่เฝ้าเรือส่วน
ไม่ วินัยร้ายแรงเนี่ย3คนเลย
วินัยร้ายแรง3คน
แต่ส่วนที่จะมีการร้องทุกข์ดำเนินคดีฐาน157เนี่ยมี2คนก็คือชั้นประทวน2คนที่เฝ้าเรือ
แล้ว157กับสารวัตรโดนไหม
157สารวัตรยังไม่โดนเพราะสารวัตรเนี่ยก็มีอำนาจหน้าที่ในการสั่ง นะครับในส่วนของ ตำรวจเนี่ยที่เราว่าเข้า157เนี่ยก็เพราะว่า บกพร่องในหน้าที่ ไม่เข้าเวรยามนะครับไม่เข้าเวรยามนะครับ
แล้วละเมิด3ท่านนี้โดนไหม
ตรงเนี้ย ละเมิดเนี่ยหลังจากการดำเนินคดีแล้วเดี๋ยวเขาจะไปฟ้องละเมิดอีกนะครับตอนนี้วันนี้เราสรุปก็เพราะว่าเราเอาโทรศัพท์ทั้ง9เครื่องเนี่ย มาดูแล้วนะครับดูข้อมูลในโทรศัพท์ทั้งหมดนะครับ ดูข้อมูลในโทรศัพท์ทั้งหมด เหลืออยู่หนึ่งเครื่องที่ยังดูไม่ได้เพราะไฟล์มันใหญ่นะครับตรงนี้กองปราบไปเอาไปดู
9 เครื่องนี่ของใครบ้าง
9 เครื่องนี่มีของผู้กำกับมีของสารวัตร มีของเวรยาม ก่อนและหลังเข้าเวรในช่วงนั้นนะครับก็เอามาตรวจทั้งหมด9 เครื่องปรากฏว่ามีอยู่เครื่องหนึ่งของใครนะที่ยัง
ผู้กำกับของผู้กำกับ
ของผู้กำกับเนี่ยไฟล์มันใหญ่ยังดึงมาไม่ได้อันตรงเนี้ยเดี๋ยวให้กองปราบไปดำเนินการต่อถ้ามันพบความเชื่อมโยง เราก็ดำเนินการ157ไปด้วยนะครับ
ไอ้ที่ตรวจโทรศัพท์เนี่ยตรวจเฉพาะในเรื่องของการทำงานหรือว่าตรวจในเรื่องของสวยเรื่องสตังค์เข้ามาด้วย
ครับคืออย่างนี้เราต้องตรวจทุกมิตินะครับว่าเกี่ยวข้องอะไรยังไงบ้างนะครับตอนนี้เรากำลังตรวจว่า สิ่งที่ เรือมันหายไปเนี่ยมันเกี่ยวโยงกับเรื่องของการมีส่วนรู้เห็น ในการกระทำความผิดไหมมีความช่วยเหลือไหมอันตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับที่เราต้องมองว่า157เนี่ยมันต้องมีเจตนาพิเศษนะครับแต่การที่ เราดำเนินการ ตามข้อมูลที่เรามีเนี่ยคณะกรรมการที่ออกมาเนี่ยเราถือว่าเราเป็นการให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับในเมื่อคุณ ทำความเสียหายร้ายแรงเราก็157ไปพร้อมกับตั้งวินัยร้ายแรงด้วยนะครับ
แต่ดูเหมือนกับว่าไอ้สามท่านเนี่ยถ้าพูดไปแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาอาจจะเป็นผู้ถูกสั่งให้ทำแต่ไอ้คนสั่งที่สูงกว่าสารวัตรไอ้ตัวผู้กำกับไอ้ตัวรองผู้การไอ้ตัวผู้การเนี่ยตรงนี้มันไม่มีการพิจารณากันเลยไงเพราะว่ามันเหมือนได้แต่เด็กๆอ่ะ สงสารเขาอ่ะ
คือเราก็ต้องมองว่าความรับผิดชอบตรงนี้ มันมาอยู่กับสารวัตรกับผู้กำกับ นะครับที่ ท่านผู้การท่านสั่งมาให้เฝ้าเรืออันนี้นะครับ เราได้ตรวจตรงนี้เกือบ 100% แล้วนะครับเหลือของผู้กำกับอยู่ เครื่องเดียวที่เรายังต้องไปเอาเครื่องมือที่มันดีกว่านี้ดูดข้อมูลออกมา
แต่ทางความเป็นธรรมแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าตัวใหญ่มันไม่โดนนะ
เราอยากให้ไปนะเราไม่ใช่ว่าจะคือมาตอบพี่น้องสื่อมวลชนกับประชาชนเนี่ย คนก็ยังสงสัยอยู่เอาเป็นเรื่องนะเอาเป็นเรื่องนี้ก่อนนะ
เอาเรื่องนี้ก่อนเอาไอ้เรื่องของ157เนี่ย
เดี๋ยว เรื่องเอาเรื่องเจ้าหน้าที่ที่ทำให้เรือหายก่อนที่ตอบเนี่ย ไอ้เรื่องของเจ้าที่ทุจริตอะไรเนี่ย
อีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่งนะครับนะ เอาตอบเรื่องนี้ชัดเจนนะว่าวินัยร้ายแรง3คนวินัยร้ายแรงถ้าพบว่าเป็นวินัยร้ายแรงก็ปลดออกก็ไล่ออกนะครับ157เนี่ยเดี๋ยวกองบัญชาการจะ ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตั้งวินัยร้ายแรงกับ ตั้งกรรมการแล้วก็ ให้ปปปเนี่ย ให้ตำรวจน้ำเนี่ยมาแจ้งความกับที่ปปปในเรื่อง157นะครับ
ท่านทราบไหมว่า ลูกน้องสองคนที่เป็นชั้นประทวนเนี่ยร้องไห้ถึงขั้นจะฆ่าตัวตายเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเขาไม่รู้เห็นในการที่ว่าเรือมันหายแต่เหมือนกับว่ามีการสั่งการมาจากผู้บังคับบัญชา
คือเราสอบแล้วนะครับในเมื่อ ความบกพร่องที่มันเกิดเนี่ย คุณไม่ทำหน้าที่ คุณละเว้นในการทำหน้าที่ของคุณ คุณจะ รู้เห็น ไม่รู้เห็น เราก็ตรวจสอบแล้วนะครับแต่กรรมมันเป็นเครื่องชี้เจตนานะครับในเมื่อมันเกิดความเสียหายเกิดขึ้น เราก็ดำเนินการไปตามข้อเท็จจริง จะผิดไม่ผิดก็ไปว่ากันในศาลนะครับเราไม่สามารถชี้แจงได้หรอกนะครับเพราะว่าเรื่องมันใหญ่แล้วเราก็ต้องการทำเรื่องนี้ให้มันชัดเจนเดี๋ยวจะหาว่าเราไปช่วยกันไม่ใช่เราไม่ช่วย เราบอกแล้วทั้งตำรวจน้ำ3คนที่มาร่วมประชุมเนี่ยไม่มีใครคัดค้านในเรื่องของการดำเนินคดีเลยสักคนนะครับเราก็ต้องว่าไปเพราะตำรวจมันมีหน้าที่และความรับผิดชอบของมัน ถ้ามันไม่ทำ มันก็จะสร้างความเสียหายให้กับราชการ นะครับอันนี้มันเป็นอุทาหรณ์นะครับให้เจ้าหน้าที่ที่ได้รับหน้าที่ คุณต้องไปทำงานตามหน้าที่ของเรานะครับไม่ใช่ปล่อยปละไม่ใช่
เบาหน่อย
บกพร่องแล้วก็ไม่ทำหน้าที่จนให้มันเกิดความเสียหายขนาดนี้นะครับ อันนี้ถือว่าสถานการณ์มันยังดีขึ้นที่เรายัง มีความ พยายามที่จะ ตามเรืออันนี้กลับมาแล้วก็ดำเนินคดี ทุกคนทุกภาคทุกส่วนจะต้อง ความเสียหายที่มันเกิดขึ้นทั้งน้ำมันทั้งเรื่องอะไรเนี่ย นะครับก็ต้องโดนละเมิดอยู่ดีนะครับเดี๋ยวความเสียหายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ต้องมีคนรับผิดชอบ ถามว่าเรามีความเห็นใจเจ้าหน้าที่ไหมเห็นใจ นะครับยังเด็กอยู่เลยนะครับแต่ ในเมื่อเราถือกฎหมายเหมือนกันมีความรับผิดชอบเหมือนกัน ถ้าคุณคิดว่าการทำงานที่เราสั่งไปตามแบบแผนและวิธีการของการดูแลของกลางเนี่ยแล้วคุณไม่ทำเนี่ย มันทำให้เกิดความเสียหายอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ดำเนินคดีนะครับมันก็ จะทำให้การทำงานของในภาพรวมของสภาตำรวจแห่งชาติเนี่ยมันเสียไปด้วยเพราะฉะนั้นเราไม่ปล่อยผ่านนะครับ
แล้วมาในเรื่องของการตรวจสอบโทรศัพท์ที่ตรวจสอบไปแล้วเนี่ยมันเจอพิรุธอะไรบ้างไหมเกี่ยวกับเรื่องส่วยนะเอาคราวนี้มาเรื่องส่วย
ตอนนี้นะครับเท่าที่พูดเท่าที่ตรวจสอบเนี่ยยังไม่พบนะครับยังไม่พบเรื่องตัวนี้นะครับเราพบแต่เรื่องของการกระทำความผิดตรงนี้นะครับ
โดยเฉพาะผู้กำกับที่ตรวจสอบเนี่ย
ตอน ไฟล์ตอนนี้เครื่องโทรศัพท์ของผู้กำกับเนี่ยยังดูไม่ได้ใช่ไหม
ฝ่าย ไม่ได้เลยหรือว่าไม่เห็นหรือว่าไม่เห็นเลยหรือว่าดูได้บางส่วน
ครับ รอ ยังรอดึงข้อมูลอยู่ครับก็คือตัวโทรศัพท์อะดึงข้อมูลมาแล้วครับแต่ว่าด้วยไฟล์มันใหญ่ครับเลยต้องใช้การเปิดที่เข้าอีกโปรแกรมหนึ่งในการเปิดครับ
ก็เท่ากับยังไม่ได้ดูเลยแค่ดึงข้อมูลมา
ได้
ครับ
เฉย
ก็ประมาณ 90% แล้วที่เราตรวจตอนนี้เหลือผู้กำกับอย่างเดียวที่เราไฟล์มันใหญ่แล้วยังดึงข้อมูลไม่ได้เดี๋ยวให้กองปราบไปทำต่อ
ครับ
นะครับถ้าเรื่องการดำเนินคดีเนี่ยจบตามนี้นะครับมติที่ประชุมว่าตามนี้นะครับ
ตรงนี้จะให้ออกไว้ก่อนหรือเปล่านะ
เดี๋ยวเป็นเรื่องของผู้จัดการว่าจะให้ออกไม่ออกเป็นเรื่องของผู้จัดการเอาว่ามติที่ประชุมมีมติตามนี้ถ้าผู้จัดการให้ออกก็คือออก นะครับ
แต่มาคราวนี้ในเรื่องของการออกหมายจับในส่วนที่กองปราบรับผิดชอบไอ้เรือหาย3ลำเนี่ยความคืบหน้าเป็นไง
วันนี้นะครับได้คุยกับท่านรองอเนกแล้วนะครับว่า รายงานการสืบสวนความเชื่อมโยงของคดีทั้งหมดเนี่ยนะครับมีอยู่สองส่วน ส่วนที่ การทำรายงานตรงนี้มันสอดคล้องต้องกันกับเรื่องของการจับกุมเรื่องเรือน้ำมันเถื่อน ว่ามีใครเกี่ยวข้องด้วย แล้วก็มันก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเรือหายด้วยเพราะฉะนั้นรายงานการสืบสวนข้อมูลทั้งหมดพยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ย อาทิตย์นี้จะส่งให้อัยการ ส่งให้ปอสอัยการในการที่จะไปขออนุมัติศาลออกหมายจับในส่วนของเรือหายอาทิตย์นี้ กองปราบจะดำเนินการ ขออนุมัติออกหมายจับภายในอาทิตย์นี้
ไอ้เรือหายกับน้ำมันเถื่อนเนี่ยเป็นผู้ต้องหากลุ่มเดียวกันไหมที่ตำรวจจะออกหมายจับ
กลุ่มเดียวกัน
ในอาทิตย์นี้
เท่าที่ทราบ เป็นคนกลุ่มเดียวกันแต่จะครบทั้งหมดหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้แต่เป็นคนกลุ่มเดียวกันอาจจะมีบ้างไม่มีบ้างแต่ก็เท่าที่รู้เนี่ยประมาณ 4-5 คนนะครับ
ไอตัวใหญ่นี่ใครคะ
ก็ตามที่เราให้ข่าวไปนะก็ ‘เสี่ยโจ้’ นะครับ
มี ‘เสี่ยโจ้’ ด้วย
ก็เป็นเสี่ยโจ้
1 ใน 4
นั่นแหละประมาณนั้น4บวกลบประมาณนี้นะครับ
แล้วคราวนี้มาในประเด็นเรื่องการตรวจสอบที่ท่านเป็นประธานข้อเท็จจริงเรื่องไอ้แชทหลุด
แชทหลุดเนี่ยเราได้สอบนักข่าวบางส่วนนะครับแล้วก็สอบ ผู้กำกับ วร
ตัวอะไร
วรเอกอะไร
เอกนะครับผู้กำกับนอนะครับ เรียบร้อยแล้ว วรเอกเนี่ยก็ ให้การนะครับให้การ ว่า เป็นแชทของตัวเอง นะครับแต่ เรื่องการที่ มีผลประโยชน์ก็ปฏิเสธนะครับแล้วก็มีการพูดคุยจริงไหมก็ ยืนยันว่าน่าจะมีการพูดคุยนะครับ
คุยเรื่องอะไรเขาได้พูดไหม
ก็ตามแชทที่เกิดขึ้นนะครับ
ไม่ตามแชทนะคือเรื่องสตังค์อะไร
เรื่องสตังค์ ท่านวรเอกเนี่ย ให้ข้อมูลว่า เขาได้ปฏิเสธไปในแชทอยู่แล้วว่า ไม่ได้ผมไม่ได้มีส่วนร่วมใช่ไหมแล้วก็ผมไม่มีรายการหรืออะไรพวกนี้นะไม่มีส่วนร่วมไม่มีรายการอะไรพวกนี้
ไม่มีส่วนร่วมเราเข้าใจแต่สตังค์นะที่คุยกับสตังค์ค่าผ้าป่าหรือว่าสตังค์อะไร
อันตรงนั้นเขายังปฏิเสธอยู่ เราสอบเราให้ เขามาให้การแล้วเขายังปฏิเสธอยู่นะครับตอนนี้เราติดต่อไปทางคุณหนุ่มเพชรบุรีไม่รับโทรศัพท์เราทำ หนังสือ ไปแจ้ง นะครับหนังสือเรียกมาสอบแล้วก็ ยังไม่ตอนนี้ยังไม่ได้ตอบรับใช่ไหม แต่เราบอกว่าเราคงไม่รอช้า ไปหาเขาที่เพชรบุรีเลยนะไปสอบเขาที่นู่นเลยเอาให้ชัวร์ถ้าคุณมีการจ่ายกันจริงหรืออะไรกันจริงถ้ายืนยันก็วรเอกก็ไม่รอด
หนุ่มเพชรบุรี เบื้องต้นเนี่ยเท่าที่ท่านรองได้ สอบปากคำเนี่ย คุณเน่าเนี่ยเขาคุยกับใครปลายสายอ่ะ
ก็ เสี่ยโจ้ถ้าผมดูไม่ผิดนะ
คุยกับเสี่ยโจ้แล้วคุยในบริบทเรื่อง สตังค์แต่สตังค์อะไรเขาปฏิเสธใช่ไหมท่าน
ใช่ปฏิเสธเขาปฏิเสธอยู่
แล้ว โอเคแล้วตัวละครที่อยู่ในแชท4 ถึง 6ท่านน่ะไอ้ตัวเนี้ยมีตัวตนไหม
มีไงก็ท่านไกรบุญใช่ไหม
ไอ้นั่นโอเคท่านไกรบุญยอมรับแต่คนอื่นเนี่ยมีไหม
ท่าน รองสมพรใช่ไหมถ้าผมดูไม่ผิดนะ
สอเสือสอเสือ
รองสมพรรองโส
รองโส
รอง
เนี่ยไม่ใช่โสพลรองผู้จัดการนะ
ไม่รู้ฮะผมไม่รู้จัก
รองโสเนี่ย
เป็นใคร
รองโสนี่ก็น่าจะเป็นผู้การเรือ ใช่ไหมผู้การเรือของสอนชน
ผู้การเรือสอเสือ
อ่ะ
ใช่ไหม
ครับ
อย่าไปตีว่ารองโสเป็นรองโสรองผู้จัดการนี่ไม่ใช่นะคนละคน
ค่ะค่ะ ไอ้ผู้การเรือสอเสือนี่เรียก คุยยังคะ
ครับให้คณะกรรมการตามไปสอบให้หมด
แล้วใช่หรือเปล่า
น่าจะใช่นะ
อ๋อ
น่าจะใช่
ใช่ไหมคือมีตัวตนก่อนใช่ไหม มีตัวตนใช่ไหม
มี
สุพรรณ
โอ้โหเป็นเส้นลายมันก็มีอะดิ
ไอ้หนุ่มๆเพชรบุรีนี่ความสัมพันธ์กับเสี่ยโจ้เป็นอะไรกันคะ
เขาว่าเป็นญาติกัน
เป็นลูกพี่ลูกน้องปะ
นะผมว่าแชทเนี่ยต้องมาจากเขา เดี๋ยวถ้าได้หนุ่มเพชรบุรีมาสอบความกระจ่างมันจะเกิด
หนุ่ม
แล้วผมก็อยากจะให้หนุ่มเพชรบุรีนะพูดความจริงทุกอย่างนะผมเรียกร้องไปตรงนี้นะ ถ้ามันเป็นความจริงอะไรเกี่ยวกับเจ้าที่คุณก็พูดมา
หนุ่มนี่เป็นหนึ่งในเจ้าของเรือสองลำใช่ไหมท่าน
เขาเรียกว่า ถ้าแนวการสืบสวนเนี่ยก็เป็นเรือบริวารในการขนถ่ายน้ำมัน
ครับ
นะ
ย้อนกลับมาที่แชทไอ้แชทเนี่ยคุยก่อนที่จะมีการเรือหาย หรือว่าคุยหลังเรือหาย
ต้องเรือหลังเรือหายดิก็ไปจับกันแล้วก็ถึงได้พูดออกมาว่าไม่เจอกันตั้งนานไม่คุยกันตั้งนานลืมไปแล้วนะอะไรนะนั่นก็คือน่าจะไม่ได้คุยกันนานแล้ว แล้วก็มีการไปจับแต่วันนั้นเนี่ยข้อเท็จจริงก็คือกลุ่มของผู้กำกับนหนูเนี่ย ก็เป็นคนไป นำกำลัง ตำรวจน้ำพร้อมกับเจ้าหน้าที่กองปราบเนี่ย เข้าไปจับนะครับแล้วก็อาจจะสร้างความไม่พอใจให้กับ ผู้ประกอบการนะครับ
แล้ว ตัวละครที่อยู่ในแชททั้งหมดตอนนี้ท่านรองเรียกมาสอบปากคำหมดยัง
ยังสอบไม่หมดแต่เดี๋ยวก็ต้องให้ไปสอบให้หมดนะครับ ตอนนี้ปากสำคัญนะ คือคุณหนุ่มเพชรบุรี เพราะคุณโจ้เนี่ยเราสอบไม่ได้อยู่แล้วนะครับอยู่ต่างประเทศ เดี๋ยวคุณหนุ่มเนี่ยผมบอกวันนี้แล้วว่า ถ้าโทรไม่รับ ก็ให้ไปที่ อบจ.ของเพชรบุรีเลยเพราะเขาเป็นประธานสภาใช่ไหมประธานสภาอบจ.ใช่ไหมสจ.ประธานสจ.ใช่ไหมโอเค
สภา ใช่ค่ะ
หนุ่มกับโจ้เขาเป็นญาติกันใช่ไหมคนเพชรทั้งคู่ใช่ไหม
คุณเพชรน่าจะเป็นญาติกันเท่าที่รู้นะ
คู่เลยใช่ไหม
แต่เดี๋ยวเราจะต้องติดสอบประสานงานให้เร็วที่สุดนะครับจะมาหนีเราไม่ให้ข้อมูลอย่างนี้ไม่ได้ ทำให้การเสียหายใครชัดเจนอะไรก็ว่ามาเลยนะครับ
แต่วันที่ในแชทเนี่ยคุณหนุ่มไม่ได้เป็นคนเจรจาแต่คุณหนุ่มเนี่ยเข้ามาเกี่ยว
เขายืนยันได้นี่ว่าหลักฐานเขามีข้อมูลอะไรจากนู้นคุณหนุ่มก็เป็นผู้ประกอบการคนหนึ่งใช่ไหม
อืม
ถ้ายืนยันว่าเป็นผู้ประกอบการ เรือเนี่ยที่โดนจับมาด้วยหรืออะไรเนี่ยคุณก็มาให้การเลยให้การกับตำรวจในข้อเท็จจริงเลยนะครับ ว่ามันมีอะไรยังไงไม่ต้องไป หนีนะโอเค
แล้วไม่กลัวเหรอคุณหนุ่มถ้าหากเขามาให้ปากคำแล้วกลายเป็นแฉตำรวจทุกคนรับสตังค์หรือว่า
ดี
มีผลผูกพัน
ดีจะได้ปัดกวาดบ้านตัวเองนะดี เราอยู่ตรงนี้เราไม่ได้ไปแคร์ใครอยู่แล้วนะครับเอาว่ามาเลย นะ
เบาะแสของ ‘เสี่ยโจ้’เห็นมีหลายกระแสมากเลยตอนนี้อยู่ไหนคะเนี่ย
ยืนยันว่า ถ้าแนวทางการสืบสวนเราไม่ผิดเขาเป็นคนสองสัญชาติน่าจะเป็นสัญชาติไทยกับกัมพูชา นะ ถ้าแนวทางสืบสวนผมไม่ผิดนะ ก็น่าจะอยู่ไม่อยู่ที่นี่ก็อยู่กัมพูชาแต่ไม่อยู่แน่ที่นี่นะรับประกันไม่อยู่แน่
ปอยเปตอะไรอย่างนี้ไหมคะหรือว่าที่ไหน
นะอยู่แถวที่มันมีและของสนุกเล่นกันนะ
ถ้าอย่างนั้นเราจะต้องมีการส่งเจ้าหน้าที่ไปจับเขาหรือมีสัญญาอะไรไหมคะ
เดี๋ยวหมายจับออกก่อน เดี๋ยวหมายจับเดี๋ยวเราจะ เริ่ม ขบวนการที่เราจะต้องเอาตัวกลับมาให้ได้นะครับ
ยังมีความหวังครับเพราะเห็นว่า ‘เสี่ยโจ้’นี่ไปอยู่ใต้ปีกนักการเมืองใหญ่ของกัมพูชาเลย
มันก็ต้องขอความร่วมมือแหละ
จะต้องมีการแลกตัวผู้ร้ายกันไหมคะ
ไม่รู้ตรงนี้เดี๋ยวขอให้ไปขั้นต่อไปเดี๋ยววันนี้ จะขอไปคุยกับท่านผู้ใหญ่นะครับว่าเราจะ เดินตรงไหนในส่วนนี้ถ้าเกิดมี หมายจับออกมานะครับ มีอะไรไหมไปสอบไอ้หนุ่มหรือเปล่า นะ โทรแล้วรับหนังสือไปแล้ว
ไม่ถึง